ลึกเข้าไปในป่ารกทึบของรัฐมอนแทนา สหรัฐอเมริกา มันก็มีสิ่งก่อสร้างสุดอัศจรรย์ที่เรียกว่ากำแพงเสกซ่อนตัวอยู่ ที่นี่เราจะได้พบกับกำแพงหินแกรนิตขนาดมหึมา ที่ก้อนหินแต่ละก้อนถูกจัดเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบราวกับงานศิลปะ ความยาวของกำแพงนี้มันก็ไม่ธรรมดา วัดได้ถึง แปดสิบสี่ เมตร หรือ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ฟุต และยังมีความสูง แปด เมตร หรือ ยี่สิบห้า ฟุตเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่มันก็ยังไม่ใช่ทั้งหมด นักวิจัยพวกเขาก็ยังเชื่อว่ากำแพงนี้เอง มันยังได้ฝังลึกลงไปใต้ดินอีก สิบห้า ฟุต ถ้าขุดขึ้นมาทั้งหมดแล้วล่ะก็ กำแพงเนี้ยมันก็อาจจะสูงถึง สี่สิบ ฟุตเลยทีเดียว และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือ ก้อนหินขนาดที่ใหญ่ที่สุดในกำแพงนี้ มันหนักถึง เก้าสิบเอ็ด ตัน แล้วอะไรทำให้กำแพงเสกเนี่ยมันพิเศษกว่ากำแพงอื่นๆล่ะ มันก็เป็นเพราะว่ารูปทรงของมันยังไงล่ะครับ เส้นตรงและมุมที่สมบูรณ์แบบของมัน มันก็ไม่เหมือนกับสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาได้ง่ายๆ ก้อนหินแต่ละก้อนมันก็ดูราวกับถูกตัดและประกอบเข้าด้วยกันอย่างประณีต เหมือนกับจิ๊กซอว์ยังไงอย่างนั้น ที่น่าสนใจก็คือหินแกรนิตตามธรรมชาตินะครับ มันก็มักจะไม่แตกตัวเป็นมุม เก้าสิบ องศาที่เป๊ะแบบขนาดนี้ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้นักวิจัยหลายคนเชื่อว่ากำแพงเสกนี้ มันอาจเป็นสิ่งก่อสร้างโบราณจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ แต่เอ๊ะ แล้วทำไมเราไม่เคยได้ยินเรื่องของกำแพงเสกมาก่อนเลยล่ะ นั่นมันก็เป็นเพราะว่ากำแพงนี้นะครับ มันตั้งอยู่ในพื้นที่ส่วนบุคคล ทำให้ไม่ค่อยมีใครรู้จัก ขนาดเจ้าของที่ดินอย่างคริสโตเฟอร์บอลตันและลินดาเวสเองก็เพิ่งจะมาค้นพบกำแพงนี้เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ กำแพงเสกมันก็ถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้ และใบไม้ที่หนาทึบมาเป็นเวลานานหลายร้อยปี หรือบางทีแล้วมันก็อาจจะหลายพันปีก็ว่าได้ ทำให้แทบไม่มีใครสังเกตเห็นจนกระทั่งมีการค้นพบในที่สุด สถานที่ตั้งของกำแพงเสกนะครับ มันก็ถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อไม่นานมานี้เอง มันก็ปรากฏขึ้นเมื่อเจ้าของที่ดินนะครับ ตัดสินใจที่จะเคลียร์ส่วนหนึ่งของทรัพย์สินของพวกเขา ที่ของพวกเขานั้นมันก็ค่อนข้างที่จะมีป่าไม้หนาทึบมาก และถูกปกคลุมไปด้วยใบไม้ที่หนาทึบเป็นเวลาหลายศตวรรษ ในระหว่างที่พวกเขานั้นกำลังเคลียร์ต้นไม้ที่มันล้ม แล้วก็พุ่มไม้ที่มันหนาทึบบนภูเขา พวกเขาก็ต้องสะดุดเข้ากับโครงสร้างที่คล้ายกับกำแพง การค้นพบโดยบังเอิญนี้นะครับ มันก็เปิดเผยให้เห็นกำแพงเสกที่ซ่อนตัวอยู่ก่อนหน้านี้ และแทบไม่เป็นที่รู้จัก ซึ่งมันก็กระตุ้นให้เกิดการตรวจสอบและความสนใจเพิ่มเติม จากทั้งเจ้าของที่ดิน และชุมชนวิทยาศาสตร์ หินที่ประสานกันอย่างแม่นยำของกำแพง มันก็มีความคล้ายคลึงกับก้อนอิฐแบบเหลี่ยมโบราณที่พบได้ในส่วนอื่นๆของโลก ไม่ว่าจะเป็นกำแพงหินขนาดใหญ่ที่เปรู อียิปต์ ตุรกี กรีซ เกาะอีสเตอร์ ญี่ปุ่น และสถานที่อื่นๆอีกมากมายทั่วโลก นี่มันก็หมายความว่ากำแพงเสกแห่งมอนทานา มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของสถานที่สำคัญในยุคหินก่อนประวัติศาสตร์ ที่หลายแห่งนั้นก็อาจจะถูกทำลายไปเมื่อหลายพันปีก่อนจากภัยพิบัติครั้งใหญ่ในสมัยโบราณหรือไม่ แน่นอนครับว่าหลายๆคนนั้นก็อาจจะคิดว่าพื้นที่นี้นะส่วนใหญ่แล้วมันอาจจะเป็นรูปแบบที่ธรรมชาตินั้นสร้างขึ้นมา แต่สิ่งนี้มันจะเป็นเพียงรูปแบบธรรมชาติได้ยังไง เมื่อเห็นได้ชัดว่ากำแพงนั้นเป็นเส้นตรงที่สมบูรณ์แบบ เรารู้ครับว่าลักษณะทั่วไปของกำแพงหินขนาดใหญ่ทั่วโลกก็คือปุ่มลึกลับบนพื้นผิวของหิน แหล่งโบราณสถานขนาดใหญ่ทั้งหมดทั่วโลกต่างก็มีปุ่มเหล่านี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเปรู อียิปต์ อินเดีย จีน หรือที่อื่นๆ และแน่นอนว่าไม่มีใครรู้วัตถุประสงค์ที่แท้จริงที่พวกเขาสร้างสถานที่เหล่านี้ขึ้นมา ถ้าเกิดว่ากำแพงหินเสกแห่งมอนทานาเป็นฝีมือของมนุษย์จริงๆ ทำไมเราไม่เห็นปุ่มบนก้อนหินแบบเดียวกันกับที่อื่นล่ะ ไมเคิลคอรีจากช่อง YouTube สุดเจ๋ง WanderingWolf นะครับ เขาก็ได้ตระเวนถ่ายทำโบราณสถานทั่วโลก เขาก็ได้เยี่ยมชมกำแพงนี้ด้วยตัวเอง แล้วก็ต้องอึ้งไปเลย เพราะว่าที่กำแพงเสกนั้น มันก็ดันมีปุ่มเหมือนกับที่อื่นๆทั่วโลกเต็มไปหมดเลยครับ และที่สำคัญก็คือมันมีหลายขนาดด้วยนะ กระจายตัวอยู่ทั่วกำแพงเลย บางอันก็ดูเหมือนจะเป็นลูกบิดกลมๆอีกต่างหาก แบบนี้มันจะเป็นของธรรมชาติได้ยังไงกันนะ แล้วโอกาสที่จะเจอลูกหินบิดแบบนี้บนก้อนหินแกรนิตที่วางซ้อนกันเหมือนกับกำแพงหินโบราณที่อื่นในโลก มันจะมีสักเท่าไหร่กันเชียว แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ปุ่มหินเหล่านี้นะครับ มันก็ไม่ใช่ของแปลกใหม่อย่างเดียวที่ไมเคิลเขาเจอ เขาเจอช่องขนาดใหญ่กับกำแพงอื่นๆ อีกเพียบเลย ทั้งหมดมันก็สร้างจากก้อนหินที่ตัดเหลี่ยมอย่างดี วางซ้อนกันอย่างแน่นหนาเป็นเส้นตรงเป๊ะๆเหมือนกับว่าที่นี่มันเคยเป็นสิ่งก่อสร้างในยุคก่อนประวัติศาสตร์มาก่อน แล้วก็โดนทำลายจนเหลือแต่ซากนี่แหละ เขายังเจอเข้ากับก้อนหินที่ดูเหมือนจะถูกดัดแปลงด้วยนะครับ มันเหมือนกับเป็นก้อนหินแกรนิตจากคานักในอียิปต์ที่มีร่องรอยตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยม ช่องแล้วก็วงกลม แม้ว่าก้อนหินที่กำแพงเสกนั้นจะสึกกร่อนไปเยอะจนแทบมองไม่เห็นแล้ว แต่มันก็ยังชัดเจนว่ารอยตัดพวกนี้มันไม่ใช่ของธรรมชาติแน่ๆ แล้วที่เหนือกว่ากำแพงเสกขึ้นไปอีก มันก็มีร่องน้ำที่ไหลลงมาตามไหล่เขา มันเรียบลื่นเหมือนกับคอนกรีตขัดมันเลยทีเดียว แล้วก็คงเคยเป็นทางน้ำมาก่อนแน่ๆ แถมมันยังมีรอยเจาะเป็นหลุมกลมๆเต็มไปหมด รอยพวกนี้ก็เรียกว่า cup mark หรือคิวปูน เป็นศิลปะหินที่เก่าแก่ที่สุดรูปแบบหนึ่ง ซึ่งมันก็มีมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ แล้วก็ยังไม่มีใครรู้ว่ามันมีไว้ทำอะไรกันแน่ แต่ที่เดากันก็คือ คงเอาไว้บดหรือทำอะไรเกี่ยวกับอาหารกับวัสดุต่างๆนั่นแหละครับ คล้ายๆกับครกในสารคดีของเราที่เกี่ยวกับกำแพงไคมานาวาของนิวซีแลนด์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโครงสร้างหนึ่งที่คาดว่ามันอาจจะเกิดขึ้นก่อนยุคประวัติศาสตร์ที่สร้างโดยอารยธรรมที่ไม่รู้จัก สิ่งที่น่าสนใจก็คือเรานั้นก็จะได้พบกับคิวปูอีกแล้วครับท่าน และที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือคิวปูเหล่านี้มันมีความคล้ายคลึงกับที่พบได้ในมอนทานาสหรัฐอเมริกา และที่ซักเซฮูวา ในเปรูด้วย เนี่ยมันก็เป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่านะ นอกจากนี้นะครับมันก็ยังมีพื้นที่บางส่วนที่ดูเหมือนจะมีคนตั้งใจสลักหินให้เป็นรูปร่างต่างๆ แต่จะเป็นไปได้ไหมที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไมเคิลคอลลินนะครับนักสำรวจของเราเขาก็ได้พบเข้ากับความผิดปกติอีกเพียบเลยครับ ซึ่งเขาก็ได้บันทึกไว้ในวิดีโอหลายรายการเลยนะครับ และใน description นะครับหรือว่าคำอธิบายด้านล่างนี้นะครับ มันก็จะมีลิงก์ที่นำไปสู่วิดีโอของเขาในการสำรวจที่กำแพงเสกอย่าลืมเข้าไปรับชมแล้วก็ติดตามช่องของเขาด้วยนะครับ ในขณะที่ความนิยมเรื่องราวของกำแพงหินแกรนิตปริศนาที่เรียกว่ากำแพงเศษในรัฐมอนทานาสหรัฐอเมริกานั้นกำลังเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์ ไมเคิลนะครับเจ้าของที่ดินกับคริสโตเฟอร์เบอร์ตันนะครับแล้วก็ลินดาเวสพวกเขาก็ได้รวมทีมผู้เชี่ยวชาญทั้งนักวิทยาศาสตร์นักธรณีวิทยา และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนักโบราณคดี เพื่อไขปริศนาของกำแพงนี้ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ทะลุพื้นดิน และการตรวจวัดค่าความเข้มข้นของสนามแม่เหล็ก และถึงแม้ว่าการศึกษานะครับมันจะยังไม่จบลง แต่ผลการสำรวจเบื้องต้น มันก็ชวนให้ประหลาดใจไม่ใช่น้อยเลยนะครับทุกท่าน หินแกรนิตที่นี่นะครับมันก็มีคุณสมบัติแม่เหล็กสูงผิดปกติ มันผิดปกติถึงขนาดที่แม่เหล็กนั้นสามารถตั้งติดกับกำแพงได้ในแนวดิ่งเลยแหละครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับเรดาร์นั้นยังเผยให้เห็นว่ากำแพงเนี้ยมันฝังลึกลงไปใต้ดินถึง สิบห้า ฟุต และมีฐานที่เรียบสนิทราวกับไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอีกด้วย ความลึกลับของกำแพงเสกนั้น มันก็ได้ดึงดูดความสนใจของดรเซมีออสมานากิส นักวิทยาศาสตร์ชาวบอสเนียอเมริกัน ที่เขามีชื่อเสียงจากการค้นพบพีระมิดแห่งบอสเนีย ที่เชื่อกันว่าเป็นพีระมิดที่ใหญ่ที่สุดและเก่าแก่ที่สุดในโลก และในสายพลังงานก็ยังเชื่อว่าพีระมิดแห่งบอสเนียเนี่ยมีพลังงานมากๆเลยนะครับ ดรออสมานากิสนะครับเขาก็ได้เดินทางมาเพื่อศึกษากำแพงเศษด้วยตัวเอง แล้วเขาก็ได้ข้อสรุปว่ากำแพงเนี้ยส่วนใหญ่แล้วมันสร้างขึ้นโดยมนุษย์ แต่ที่น่าทึ่งยิ่งกว่าก็คือกำแพงหินยักษ์แห่งเนี้ยมันถูกจัดวางอย่างตั้งใจให้หันหน้าไปยังจุดเฮมายัน หรือวันที่มีกลางคืนยาวนานที่สุดในรอบปี พ้องกับแหล่งหินใหญ่โบราณอื่นๆที่มักจะวางตั้งแนวเดียวกันกับปรากฏการณ์สำคัญบนท้องฟ้าอย่างวันครีมายันนะครับที่กลางวันนั้นมักจะยาวนานที่สุด หรือวันอิควินอกที่กลางวันและกลางคืนยาวเท่ากันแหมคนโบราณเนี่ยเขาก็ช่างสังเกตจริงๆเลยนะครับ แต่จะว่าไปพวกเขาสังเกตเรื่องพวกนี้ไปทำไมกันนะกำแพงเสกแห่งมอนทานานะครับมันก็หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเยื้องๆไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมันก็เป็นตำแหน่งของดวงอาทิตย์ในวันเหมายันพอดีทำให้ดรออสมานากินะครับเขาเชื่อว่ากำแพงแห่งนี้มันถูกสร้างขึ้นก่อนยุคน้ำแข็งจะสิ้นสุดลงเมื่อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีก่อน และด้วยน้ำหนักของหินที่มากถึง เก้าสิบเอ็ด ตัน มันก็ทำให้สันนิษฐานได้ว่าคนสร้างนั้นต้องมีเทคโนโลยีล้ำสมัยบางอย่างที่สาบสูญไปตามกาลเวลาแล้ว หรือบางทีพวกเขาอาจจะเรียกคืนเทคโนโลยีเหล่านั้น ลองจินตนาการดูนะครับว่าเรานั้นกำลังมองแผนที่ของอเมริกาเหนือในยุค Younger Dryas เราก็จะได้เห็นความสำคัญของกำแพงเศษนะครับ ซึ่งมันตั้งอยู่บนเส้นทางการอพยพโบราณระหว่างเอเชียและอเมริกาพอดี ในช่วงยุคน้ำแข็งนะครับระดับน้ำทะเลมันก็จะต่ำมากทำให้ทวีปสองทวีปนั้นเชื่อมต่อกันด้วยสะพานแผ่นดินเหล่านักวิทยาศาสตร์นะครับพวกเขาก็เชื่อว่าบรรพชนของชนพื้นเมืองอเมริกันพวกเขาอาจจะเดินทางมาถึงอเมริกาเหนือโดยการเดินทางข้ามสะพานแผ่นดินนี้ลองมาดูที่แผ่นน้ำแข็งคอร์ดิโลแลนด์และคอเรนไทที่ปกคลุมอเมริกาเหนือเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปีก่อนเราก็จะเห็นได้ว่ากำแพงเสกนั้นมันก็ตั้งอยู่ระหว่างแผ่นน้ำแข็งทั้งสองขนาบข้างด้วยแม่น้ำสำคัญสามสายที่ไหลลงสู่มหาสมุทรสามแห่งทำให้มันต้องเป็นศูนย์กลางทางการเดินทางและทรัพยากรที่สำคัญอย่างไม่ต้องสงสัยและตอนนี้นะครับมันก็เป็นที่ทราบกันดีว่าพื้นที่บริเวณรอบๆของกำแพงเสกนั้นมันก็อุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆแม้แต่ผลึกคอสนะครับที่ใหญ่ที่สุดในมอนเทนานั้นมันก็ยังถูกค้นพบได้ที่นี่ด้วยซึ่งคอสนะครับมันก็มีพลังแฝงอยู่มากมายแต่เรื่องนี้เอาไว้เล่ากันคลิปหน้าดีกว่าครับปัจจุบันนะครับผลึกคอสเนี้ยมันก็ถูกจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์แร่ที่สำนักงานเหมืองแร่และธรณีวิทยาของมอนเทนาในแบทคำถามที่น่าขบคิดก็คือตำแหน่งที่ตั้งอันเหมาะเจาะของกำแพงเศษนั้นมันเป็นแค่เรื่องบังเอิญหรือเปล่าหรือว่าสถานที่แห่งนี้มันเคยเป็นศูนย์กลางสำคัญในยุคประวัติศาสตร์ที่ซึ่งผู้คนในยุคแรกๆใช้ชีวิตและทำกิจกรรมต่างๆกันแม้ว่าบางท่านนะครับจะเชื่อว่ากำแพงเศษเนี่ยมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจากการระเบิดของภูเขาไฟแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าตำแหน่งที่ตั้งของมันนั้นพิเศษจริงๆถ้ากำแพงเนี่ยมันมีอายุเก่าแก่กว่านั้นมันจะต้องผ่านเหตุการณ์สำคัญสำคัญมาอย่างมากมายแล้วไม่ว่าจะเป็นหายนะจากยังเกอร์ไดสหรือแม้แต่น้ำท่วมมิสซูล่าอันรุนแรงที่ซึ่งกระแสน้ำเชี่ยวกราดพัดผ่านภูมิประเทศด้วยความเร็วถึง แปดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงและมีความสูงถึง สี่ร้อย ฟุตหรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่ากำแพงเนี้ยจะอยู่รอดมาได้ถึงขนาดนี้บางท่านนะครับก็สันนิษฐานว่าดินกับหินที่อยู่ด้านหลังกำแพงมันอาจจะมาจากน้ำท่วมนี่แหละแต่ถ้ากำแพงเศษเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของอะไรใหญ่ๆที่คนโบราณเขาสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรสำคัญสำคัญก่อนยุคน้ำแข็งจะหมดไปจริงๆทำไมเราถึงไม่เจออะไรแบบนี้เยอะกว่านี้อีกล่ะครับลองชมแผนที่นี้กันดูสิครับทุกท่านมันแสดงให้เห็นว่ามันมีอะไรแปลกๆอยู่เยอะเลยใกล้ๆกับกำแพงเศษที่น่าทึ่งและก็น่าสนใจสุดๆมันก็น่าจะเป็นไทเซอร์คาเมนสุสานหินขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลและเข้าถึงยากแม้แต่สัญญาณโทรศัพท์มือถือเองมันก็ยังเข้าไม่ถึงแล้วดอนเมนน่ะคืออะไรกันนะดอนเมนนะครับก็คือสุสานหินโบราณที่พบได้ในหลายส่วนของโลกส่วนใหญ่แล้วนะครับมันก็จะอยู่ในยุโรปเอเชียและแอฟริกาโดยทั่วไปแล้วดอนเมนมันจะประกอบด้วยหินตั้งขนาดใหญ่หลายก้อนที่ทำหน้าที่เป็นเสาค้ำยันแผ่นหินขนาดใหญ่ที่วางอยู่ด้านบนซึ่งแผ่นหินนี้มันก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนหลังคาหรือโต๊ะนั่นเองครับแต่หอนางอุสาบ้านเรานั้นมันคงจะเป็นเวอร์ชั่นที่ถูกอัปเกรดไทเซอร์ดอนเมนนะครับมันก็มีลักษณะคล้ายกับดอนเมนอื่นๆทั่วโลกคือมีแผ่นหินใหญ่วางอยู่บนหินตั้งหลายก้อนแต่ที่น่าสนใจก็คือไทเซอร์ดอนเมนนั้นมันมีลักษณะพิเศษที่ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเนี่ยมันอาจไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติดรเซมี่นะครับก็ได้อธิบายว่า เรานั้นก็จะสามารถระบุได้ว่าหินแกรนิตสีเทาเหล่านี้มันเคยเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการการตกตะกอนในแนวนอนมาก่อน ก่อนที่มันจะถูกเคลื่อนย้ายและปรับทิศทาง เก้าสิบ องศาเพื่อสร้างโครงสร้างแนวตั้งนี้และที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นก็คือ หินก้อนใหญ่ที่วางไว้อย่างแม่นยำบนยอดหินแนวตั้งเหล่านี้ดรเซมี่นะครับเขาก็ได้ตั้งคำถามว่าเป็นไปได้อย่างไรนะ ที่แรงธรรมชาติจะทำให้หินก้อนใหญ่นี้กลิ้งจากที่สูงลงมาและวางไว้อย่างแม่นยำบนหินแนวตั้งได้ และในขณะที่ดรเซมี่นะครับเชื่อว่าการจัดวางและการวางแนวหินเหล่านี้มันก็บ่งบอกถึงการแทรกแซงของมือที่มีสติปัญญา แต่ว่าไมเคิลคอรินนะครับเขาก็กลับมองต่างอีกมุมหนึ่งครับเขาพบรูรอยเส้นตรง แล้วก็ปุ่มต่างๆบนหิน ซึ่งมันก็บ่งบอกถึงการออกแบบที่มนุษย์สร้างขึ้น เขาอธิบายว่าดูเหมือนว่าโครงสร้างทั้งหมดมันจะตั้งตรงโดยปุ่มที่ฐาน เขาได้ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าถ้าหากไม่มีปุ่มเนี้ยโครงสร้างมันก็อาจจะพังทลายลงได้ ถ้าเกิดว่าเรานะครับแวะเข้าไปที่ montana megalith dot com เว็บไซต์ของจูเลียไลเดอร์นักวิจัยคนเก่งสร้างขึ้นนะครับ คุณก็จะได้พบกับรูปถ่ายมากมาย ที่เป็นแหล่งหินรูปร่างแปลกประหลาดที่หลายคนเชื่อว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นเอง ตามธรรมชาติได้นะเออ เราจะเจอรูปดอนเมนหรือหินแท่งที่เรียงกันหลายแบบ แถมยังมีรูปรอยสลักขนาดใหญ่บนหินแกรนิตอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีรูปกำแพงหินขนาดใหญ่ที่คาดเดาว่ามันอาจจะถูกสร้างขึ้น อย่างกำแพงไพสโตนที่โด่งดังแม้ว่าแหล่งหินพวกนี้มันจะดูสมมาตรมากนะครับ แต่ส่วนใหญ่มันก็อาจจะเป็นแค่ปรากฏการณ์ตามธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นจากการกัดเซาะก็เป็นได้ แต่ถึงยังไงก็ตามครับ มันก็ยังน่าสนใจอยู่ดีคำถามที่คาใจก็คือกำแพงเศษแห่งมอนทานานั้นมันเกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ หรือว่าเป็นสิ่งก่อสร้างก่อนยุคประวัติศาสตร์ที่สร้างขึ้นเมื่อหลายพันปีก่อนกันแน่นะ ด้วยหลักฐานทั้งหมดที่เราเจอจนถึงตอนนี้ มันก็ชี้ไปทางทฤษฎีที่ว่าสิ่งนี้มันถูกสร้างขึ้นเองโดยมนุษย์ แต่อย่างไรก็ตามครับเพื่อความเป็นกลาง เราก็ต้องมาดูข้อโต้แย้งของอีกฝั่งที่เชื่อว่ามันเป็นแค่ปรากฏการณ์ธรรมชาติกันบ้างนะครับทิโมธีอันเบลิโนเขาก็เป็นนักสำรวจนักเขียนนะครับ แล้วก็ผู้สร้างภาพยนตร์เขาก็ได้ลงพื้นที่เพื่อศึกษากำแพงเศษอย่างละเอียด และเขานะครับก็ได้โต้แย้งว่าโครงสร้างนี้มันไม่น่าจะถูกสร้างได้โดยมนุษย์แน่นอน แต่มันน่าจะเป็นการก่อตัวทางธรณีวิทยามากกว่า เขาสังเกตรอยแตกที่เห็นบนผนังนั้นมันเป็นธรรมชาติ เพราะว่ามันเริ่มจากฐานแล้วก็ลากขึ้นไปถึงด้านบนของผนังตามเส้นทางที่ดูเป็นธรรมชาติมากๆเลย ลองมาดูที่รอยแตกแยกตรงนี้กันใกล้ๆสิครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นรอยแตกแยกตามธรรมชาติของหิน ที่สำคัญเลยก็คือรอยแยกนี้มันเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้ แล้วก็ลากยาวขึ้นไปจนถึงยอดของกำแพงเลยนะครับ แปลว่ากำแพงเนี้ยมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติชัดๆ และถึงแม้ว่าจะมีคนเถียงว่ากำแพงเนี้ยมีคนสร้างขึ้นมา แต่ถ้าคนสร้างจริงๆ เขาก็ไม่น่าจะเรียงหินเป็นเส้นตรงแบบนี้ได้หรอกครับ ปกติแล้วพวกเขาต้องเรียงหินให้มันเป็นเหลี่ยมๆกัน เพื่อให้กำแพงนั้นแข็งแรงกว่านี้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ารอยแยกเหล่านี้มันเกิดขึ้นที่หลังก็ได้ บางทีแล้วแต่ก่อนกำแพงนี้มันก็อาจจะไม่แตก แต่แล้วพอเวลาผ่านไปมันก็อาจจะผุพังลงมาเอง อีกอย่างมันก็ต่างจากแหล่งหินใหญ่ๆอื่นๆทั่วโลก ที่นี่มันก็ไม่มีร่องรอยของคนอยู่เลย ไม่มีเครื่องมือ ไม่มีเศษภาชนะ ไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่าเคยมีคนที่มาอาศัยอยู่ที่นี่เลยสักนิด ซึ่งมันก็เป็นเหตุผลที่สนับสนุนว่ากำแพงนี้นะครับ มันน่าจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมากกว่า นักธรณีวิทยาที่ศึกษากำแพงเศษนะครับ ก็บอกว่ากำแพงนี้มันเกิดขึ้นจากภูเขาไฟระเบิด แล้วก็การเคลื่อนที่ของเปลือกโลก แรงมหาศาลพวกนี้มันทำให้หินแตกออกจนเกิดเป็นกำแพงแบบที่เราเห็นในปัจจุบันนี้แหละครับ แล้วเมื่อเวลาผ่านไปธรรมชาติมันก็ค่อยๆกัดเซาะจนกำแพงนั้นกลายเป็นอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน เรื่องนี้นะครับ ดรสจวตปาร์เกอร์ นักธรณีวิทยาเขาก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับ เขาเข้าไปศึกษากำแพงเศษมาแล้ว แล้วก็อธิบายไว้ในวิดีโอของช่อง Incredible History นะครับว่าปุ่มที่เราเห็นกันบนหินน่ะมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้ยังไง คือว่าส่วนหินที่มันถูกกัดกร่อนนะครับ มันก็จะถูกกัดกร่อนไปก่อน แล้วมันก็จะเหลือทิ้งไว้แต่ส่วนที่มันแข็งแกร่งกว่า มันก็เลยดูเหมือนว่าหินนั้นมันเป็นปุ่มๆนูนๆออกมา สรุปก็คือเรานั้นก็ยังไม่สามารถฟันธงได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับว่ากำแพงเศษในมอนทานาน่ะมันเป็นฝีมือของคนหรือเปล่า แต่ในขณะเดียวกันนะครับ เราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ซะทีเดียวว่ามันไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ แต่ที่แน่ๆเลยนะครับ มันก็คือที่เนี่ยมันเป็นสถานที่ที่น่าไปเยี่ยมชมมากๆครับ ใครที่อยากไปดูด้วยตาของตัวเองแล้วล่ะก็ก็ลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์ sage montana dot org แล้วจองคิวเข้าชมได้เลย ลิงก์ก็อยู่ที่ใต้ description นี้เลยนะครับ หรือว่าคำอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมข้างล่างนี้แหละครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลย คิดสิ่งใดที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นแล้วล่ะก็ขอให้สมปรารถนาครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ